คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องค่าเสื่อมราคานะครับ เป็นเคสคลาสสิกที่เจอบ่อยมากๆนะครับ ผมในตัวอย่างนะฮะทรัพย์สินผมซื้อมาวันที่ 1 เดือน 1 ปี 19 นะครับ มีอายุการใช้งาน 5 ปี สมมุติผมซื้อมาที่120,000นะฮะแล้วก็ราคาซาก 1 บาท ทีนี้อายุการใช้งานนะครับ เวลานับปีเนี่ยอย่าลืมบวก 1 วันถ้าใช้ฟังก์ชัน DATEDIF เนี่ยนะครับ จะได้ 1,826 วันนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเห็นว่าจำนวนเงินที่เอามาคิดค่าเสื่อมเนี่ยนะฮะมันคือ 120,000 ลบ 1นะครับ ก็ได้ 119999 เนี่ยนะครับ แล้วก็หารด้วย 1,826 สิ่งที่ได้ก็คืออัตราค่าเสื่อม ซึ่งก็คือ 65.7 กว่าๆเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นใน 65.7 ก็จะคือค่าเสื่อมต่อวัน ก็จะมาคูณวันในแต่ละปีนะครับ แล้วก็จะได้ค่าเสื่อม แต่ในแต่ละปีมาเป็นแบบนี้นะฮะ ผลรวมของตรงเนี้ยนะจะต้องได้เท่ากับ อันนี้ที่เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค ส่วนที่ผมเจอบ่อยก็คือสมมุติ ยกมานะแล้วมีการคำนวณค่าเสื่อมผิด อันนี้เจอบ่อยมากนะครับ ผมสมมุติด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แหละ เราคำนวณด้วยค่าเสื่อมต่อวัน 82 บาทนะฮะ แล้วก็ได้ตรงนี้เป็น 30,000 บาท ปัญหาก็คือถ้าเราคำนวณส่วนที่เหลือนะครับ ด้วยค่าเสื่อมที่ถูกต้องคำว่าค่าเสื่อมที่ถูกต้องคือด้วยเลขชุดนี้ชุดเดิมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเสื่อมจะเกิน เป็น 126,000 บาท ไอ้ส่วนเกินก็คือส่วนต่างระหว่างอันนี้กับตัวนี้โทษฮะ ตัวนี้นั่นแหละ เดี๋ยวผมลบให้ดู นะครับ ก็คือ 6,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวนี้มาลบมันก็จะได้เท่าเดิมนะฮะ เนี่ยมันก็จะได้ส่วนเกินเนี่ยมันลบออกก็จะได้เท่าเดิม ดังนั้นนะครับ แสดงว่าการคิดค่าเสื่อมพวกเนี้ย มันจะต้องชดเชยของเก่าให้มันได้ 6,000 บาท เพื่อจะได้กลับมาเป็น 100,000 กว่าๆเท่าเดิมนะครับ วิธีการใน TRCLOUD นะครับ ก็คือให้ใส่ค่าเสื่อมสะสมยกมาตัวผิดนี่แหละใส่เข้ามานะครับ แล้วก็มาคำนวณพวก ราคาซากอะไรตามเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกำหนดวันเริ่มคิดค่าเสื่อมใหม่นะครับ พอดีสมมุติเราคิดปีที่ 2 ก็เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2020 หลังจากนั้นเวลาคำนวณวันนะครับ จะเห็นว่าวันของเราจะเหลือ 1,461 วันละ ก็คือเกิดจากผลรวมตรงนี้นะครับ 1,461 วัน พอมาหารนะครับ ตัวค่าเสื่อมที่จะมาคิดเนี่ย มันจะไม่ใช่ 1199 ละ เพราะมันหายไป 30,000 แล้วนะครับ ก็จะเหลือ 8999 นะครับ พอหารกันได้มันจะได้ประมาณ 61.6 นะครับ ก็ลองหารดูมันจะได้ประมาณนี้แหละ ค่าเสื่อมต่อวันจะเปลี่ยนเป็น 61.6 นะ สังเกตว่า 61.6 เนี่ย มันไม่ตรงกับค่าเสื่อมที่ถูกต้องนะครับ แล้วมันก็ไม่ตรงกับค่าเสื่อมเดิมด้วย เหตุผลเพราะว่ามันต้องคิดค่าเสื่อมน้อยลง อย่าลืมนะครับ เราจะต้องเอาไปชดเชย 6,000 กว่าบาทนะฮะ พอดีเดี๋ยวผมลบให้ดูนะครับ ส่วนที่มันชดเชยเนี่ยก็คือ ในนี้ลบกัน เนี่ยจะชดเชยวันหนึ่ง4บาทกว่าๆนะครับพอดีเรามีวันทั้งหมด 1,000 กว่าวันใช่ไหมฮะ ถ้า1461วันนะครับถ้าเรามาคูณกัน อันนี้ คูณอันนี้ สิ่งที่ได้ก็คือ 6,100 ตรง6,013 บาทนะครับซึ่งตรงกับตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นอัตราชดเชยก็คือวันละ4บาท นั่นเองนะครับ มันเลยทำให้อัตราค่าเสื่อมมันไม่ตรงกัน พอได้อัตราค่าเสื่อมต่อวันใหม่นะครับพอคูณจำนวนวันเนี่ยมันก็จะได้ค่าเสื่อมที่ลดลงนะฮะค่าเสื่อมนี้ไม่ต้องแปลกใจถ้ามันไม่ตรงกับของเดิมและ มันไม่ตรงกับตัวที่ถูกต้องนะครับเหตุผลก็ที่อธิบายไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่อย่างไรก็ดีผลรวมตรงเนี้ยทั้งหมดนะครับสุดท้ายจะได้ 119999 ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ถูกต้องก็คืออันนี้นะครับ ก็โดยสรุปนะครับคือถ้ามีการคิดค่าเสื่อมผิดไปแล้วนะฮะจะปีหนึ่ง2ปีก็ตามปีที่เหลือเนี่ยมันจะต้องคิดชดเชยกับไอ้สิ่งที่คิดผิดไปนะครับอันนี้เป็นวิธีการแก้วิธีหนึ่งนะครับ ก็ดังนั้นอัตราค่าเสื่อมที่ได้มันจะไม่ตรงกับตัวที่ถูกต้องแล้วก็จะไม่ตรงกับตัวเดิม อันนี้เป็นวิธีแก้วิธีที่1ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีที่2ก็จะเป็นวิธีทางบัญชีนะครับก็คือไปแก้ใน งบทดลองงบกำไรขาดทุนโทษนะฮะเป็นงบดุลนะครับแล้วก็ไปเดบิตเครดิตพวกกำไรสะสมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นคลิปแยกไปต่างหากนะครับแต่อันนั้นก็เป็นวิธีที่อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ โดยสรุปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ